วัดคือสถานที่ที่ควรจะสงบและเปี่ยมไปด้วยพลังงานบวก เป็นที่พำนักของพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ แต่จะเกิดอะไรขึ้นครับ ถ้ามีวัดแห่งหนึ่ง ที่แม้แต่พระสงฆ์เองยังอยู่ไม่ได้ ขอต้อนรับเข้าสู่ ผีช่องแอร์ Podcast ที่จะพาคุณไปสู่โลกอีกมิติหนึ่ง ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวลี้ลับและประสบการณ์ขนหัวลุก เรื่องราวใน EP นี้เป็นประสบการณ์จากแขกรับเชิญของเราที่เคยบวชเป็นพระเมื่อหลายปีก่อน และได้ไปจำพรรษาอยู่ที่วัดแห่งหนึ่ง วัดนี้ขึ้นชื่อในเรื่องของความเฮี้ยน จนสุดท้ายต้องกลายเป็นวัดร้าง เพราะไม่มีพระรูปไหนที่ทนอยู่ได้ แขกรับเชิญของเราวันนี้ หลวงพี่ทิน
เจริญพรคุณโยมเจต เจริญพรญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน ตอนนี้อาตมาสึกออกมาแล้ว เรียกพี่ทินก็ได้ครับผม แต่ไม่ได้สึกออกมาเพราะเรื่องสีกากอล์ฟนะ <laughs>
ครับพี่ทิน แค่ได้ยินชื่อเรื่องว่าวัดนี้พระอยู่ไม่ได้ มันก็กระตุกความอยากรู้อยากเห็นแบบสุดๆไปเลยครับ ปกติเราจะรู้สึกว่าพระกับผีเนี่ย พระน่าจะเหนือกว่าใช่ไหมครับ แต่เรื่องนี้พระยังต้องยอมแพ้ผีเลยเหรอครับ
ครับ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆครับ เรื่องนี้มันเป็นประสบการณ์ที่ผมเองเจอมาเองเลย สมัยที่ยังบวชเป็นพระเมื่อประมาณ 3-4 ปีก่อนครับ มันเป็นอะไรที่ทั้งน่ากลัว แล้วก็มีอะไรบางอย่างที่น่าสลดใจแฝงอยู่ด้วยครับ
โอ้โห ถ้าอย่างนั้นผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังทุกท่านน่าจะพร้อมแล้วนะครับ เชิญเลยครับพี่ทิน
ได้เลยครับ เรื่องของเรื่องมันเริ่มจากตอนที่ผมตัดสินใจบวชเรียนนะครับ ก็บวชตามประเพณีทั่วไป แต่พอได้บวชแล้วมันก็รู้สึกสงบ เลยตั้งใจว่าจะบวชต่อไปอีกสักพรรษาสองพรรษา ตอนนั้นผมจำพรรษาอยู่ที่วัดในตัวอำเภอครับ ก็เป็นวัดที่เจริญแล้วนะ จนกระทั่งวันหนึ่ง มีกิจนิมนต์จากโรงเรียนที่อยู่อีกตำบลหนึ่งครับ เขาอยากจะนิมนต์พระไปสอนหนังสือ สอนศีลธรรมให้กับเด็กๆ พระอาจารย์ของผมท่านก็เลยมอบหมายให้ผมไปครับ เพราะท่านเห็นว่าผมพอจะพูดคุยกับเด็กรู้เรื่อง ผมเลยต้องเดินทางไปที่วัดอีกแห่งหนึ่งครับ ซึ่งเป็นวัดที่อยู่ใกล้กับโรงเรียนนั้น เพื่อจะได้สะดวกในการเดินทางไปสอน วัดที่ผมกำลังจะเล่าให้ฟังนี่แหละครับ ตอนที่ไปถึงความรู้สึกแรกเลยคือ วังเวงครับ มันเป็นวัดเก่าๆที่ไม่ได้ใหญ่โตอะไรมาก อยู่ค่อนข้างจะห่างจากชุมชน บรรยากาศมันเลยจะเงียบๆทึมๆหน่อย กุฏิที่ผมได้ไปพักเนี่ย เป็นกุฏิไม้หลังเล็ก ยกพื้นสูง ตั้งอยู่ค่อนข้างจะแยกออกมาจากกุฏิของหลวงพ่อสม ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสของวัดนั้นครับ ตอนที่ผมไปถึงที่วัดนั้นมีแค่หลวงพ่อสมรูปเดียวครับ ท่านเป็นพระที่อายุมากแล้ว น่าจะ70กว่าๆได้ ท่านดูใจดีนะครับ แต่ท่านไม่ค่อยพูดค่อยจาเท่าไหร่ ผมไปถึงวันตอนบ่ายๆ ก็เก็บข้าวของเข้ากุฏิตามปกติ ตอนเย็นก็สวดมนต์ทำวัดกับท่าน ทุกอย่างก็ดูเหมือนจะปกติดี จนกระทั่งตกกลางคืนครับ จะว่าเจอเลยก็ไม่เชิงครับ คือคืนนั้นหลังจากที่สวดมนต์ทำวัดเสร็จประมาณ2 ทุ่ม ผมก็กลับมาที่กุฏิเพื่อจะจำวัด นอนนอนไปได้สักพัก น่าจะประมาณเที่ยงคืนได้ครับ ผมก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะได้ยินเสียง เป็นเสียงระฆังของวัด ถูกตีครับ แต่มันไม่ใช่การตีระฆังแบบวัดปกติตีกันครับโยมเจต มันไม่ได้ดังเป็นจังหวะเหมือนตอนทำวัดเช้า แต่มันดังแค่ก้องครั้งเดียว แล้วก็เงียบไป แล้วพักใหญ่ๆ ก็ดังอีกก้องครั้งเดียว แล้วก็เงียบ เป็นอย่างนี้อยู่ห่างๆครับ ตอนแรกผมก็นึกว่าหลวงพ่อสมท่านตื่นมาทำอะไร หรือมีกิจอะไรด่วนหรือเปล่า ผมเลยลุกไปเปิดหน้าต่างดู จากกุฏิผมเนี่ย มองไปจะเห็นหอระฆังพอดี แต่มองไปผมก็ไม่เห็นใครครับ ตรงหอระฆังมันว่างเปล่า มีแต่ความมืด แต่เสียงระฆังมันยังคงดังอยู่เป็นระยะระยะ ก้อง ผมก็เริ่มใจไม่ดีแล้ว เลยรีบปิดหน้าต่างกลับมานอน เอาผ้าเหลืองคลุมโปงเลยครับ <laughs> ในใจก็สวดมนต์ไปด้วย จนกระทั่งเสียงระฆังนั้นมันค่อยๆเงียบไปเอง คืนนั้นผมนอนไม่ค่อยหลับเลยครับ พอรุ่งเช้า ระหว่างฉันเช้า ผมก็เลยลองถามหลวงพ่อสมดู ผมถามท่านว่า หลวงพ่อครับ เมื่อคืนมีใครมาตีระฆังตอนดึกๆหรือครับ พอผมถามจบเท่านั้นแหละครับ หลวงพ่อสมท่านชะงักไปเลยครับ ท่านวางช้อนลง แล้วก็เงยหน้าขึ้นมามองผม สายตาของท่านมันดูอธิบายไม่ถูกครับ เหมือนทั้งเศร้า ทั้งหนักใจ แล้วท่านก็ตอบกลับมาด้วยเสียงเรียบๆว่า เขาคงมาทักทายหลวงพี่กระมัง ไม่ต้องไปสนใจหรอก เดี๋ยวเขาก็ไปเอง ผมฟังแล้วก็ขนลุกเลยครับ ผมก็ไม่กล้าถามต่อว่า เขาที่หลวงพ่อว่าเนี่ยคือใคร ก็เลยได้แต่เงียบไป หลังจากนั้นเหตุแปลกๆมันก็เริ่มมีเข้ามาเรื่อยๆครับ ส่วนใหญ่จะมาเป็นเสียงนี่แหละครับ บางคืน ผมจะได้ยินเสียงเหมือนคนเดินลากเท้าอยู่รอบๆกุฏิของผม เสียงมันจะดัง เหมือนคนแก่ที่เดินไม่ค่อยไหว เดินวนไปวนมาอยู่อย่างนั้น ผมเคยลองแอบส่องดูทางช่องฝาไม้ของกุฏินะครับ แต่ก็ไม่เคยเห็นตัวเลย เห็นแต่เงาตะคุ่มคุ่มอูบไปวูบมา แล้วก็มีอีกเสียงหนึ่งที่เจอบ่อย คือเสียงคนสวดมนต์ครับ แต่เป็นการสวดที่แปลกมาก มันไม่ใช่เสียงสวดมนต์ที่ไพเราะ แต่เป็นเสียงสวดแบบ ขาดขาดหายหาย กระท่อนกระแท่น เหมือนคนลิ้นคับปากพยายามจะสวดนะครับ แล้วเสียงมันจะดังมาจากใต้ถุนกุฏิผมเนี่ยแหละครับ พอผมได้ยิน ผมก็ทำอะไรไม่ถูกเลยครับ ได้แต่นอนอยู่บนเตียง ฟังเสียงนั้นไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะเงียบไปเอง ผมอยู่ที่วัดนั้นไปได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ ระหว่างนั้นก็เจออะไรแบบนี้แทบทุกคืน จนผมเริ่มจะทนไม่ไหวแล้ว ผมรู้สึกว่ามันไม่ปกติแล้ว เลยว่าจะต้องคุยกับหลวงพ่อสมให้รู้เรื่องกันไปเลย วันนั้นหลังจากทำวัดเย็นเสร็จ ผมเข้าไปหาท่านที่กุฏิแล้วก็เล่าเรื่องทั้งหมดที่ผมเจอให้ท่านฟัง พอผมเล่าจบ หลวงพ่อท่านก็ถอนหายใจยาวเลยครับ แล้วท่านก็เริ่มเล่าประวัติของวัดแห่งนี้ให้ผมฟัง หลวงพ่อสมท่านเล่าว่า ประมาณ 2-3 ปีก่อนหน้าผมจะมาเนี่ย วัดแห่งนี้เคยมีพระลูกวัดอยู่รูปหนึ่งครับ ชื่อหลวงพี่มั่น หลวงพี่มั่นแกเป็นพระที่ไม่ค่อยจะอยู่ในศีลในธรรมเท่าไหร่ คือแกบวชหนีคดีมา แถมยังแอบดื่มเหล้าในกุฏิเป็นประจำ จนหลวงพ่อระอา เจ้าอาวาสท่านก็เคยเรียกมาตักเตือนแล้ว แต่หลวงพี่มั่นก็ไม่เคยฟัง แอบออกไปซื้อเหล้ายาดองที่ร้านค้าในหมู่บ้านใกล้ๆ แล้วแอบซดอยู่ในกุฏิตอนกลางคืน จนคืนหนึ่งครับ เป็นคืนที่ฝนตกหนักมาก หลวงพี่มั่นแกก็คงจะเมาเหมือนเคย แล้วแกคงจะปวดท้องเข้าห้องน้ำ ห้องน้ำของวัดนี้มันจะแยกออกไปจากกุฏิ หลวงพี่มั่นแกก็คงจะเดินโซซัดโซเซฝ่าสายฝนไปเข้าห้องน้ำ แต่ด้วยความที่แกเมา แกก้าวพลาดครับ ตกลงมาจากบันไดกุฏิ แล้วศีรษะแกไปฟาดเข้ากับขอบโอ่งน้ำที่ตั้งอยู่ข้างล่างอย่างจัง แกสลบไปเลยครับ ท่ามกลางหาฝนที่ตกลงมา เพราะคืนนั้นฝนมันตกหนักมาก ทำให้ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครได้ยิน กว่าหลวงพ่อจะมาเจอ ก็ตอนเช้ามืดของอีกวันแล้วครับ ซึ่งตอนนั้นหลวงพี่มั่นแกก็มรณภาพไปแล้ว หลังจากที่จัดงานศพให้หลวงพี่มั่นไปแล้ว เหตุการณ์แปลกๆก็เริ่มเกิดขึ้นในวัดครับ หลวงพ่อสมท่านบอกว่า ท่านมักจะได้ยินเสียงคนเมาอาละวาดโวยวายออกมาจากกุฏิเก่าของหลวงพี่มั่นดึกๆตอนกลางคืน บางทีก็ได้ยินเสียงขวดเหล้าตกแตก ทั้งๆที่กุฏิหลังนั้นไม่มีใครอยู่แล้ว แล้วกุฏินั้นก็คือกุฏิที่ผมไปพักอยู่นั่นแหละครับ พอหลวงพ่อบอกผมนี่คือขนลุกซู่ไปทั้งตัวเลย ผมถึงบางอ้อเลยว่า เสียงระฆังที่ดังก้องก้องตอนกลางคืน เสียงคนเดินลากเท้า เสียงสวดมนต์กระท่อนกระแท่น ทั้งหมดนั่น คือหลวงพี่มั่นแกมาทักทายผม เพราะสมัยที่แกยังมีชีวิตอยู่ หลวงพ่อสมเคยเล่าว่า หลวงพี่มั่นแกเป็นคนเมาก็จริง แต่แกจะกลัวบาปอยู่เรื่องหนึ่ง คือแกจะสวดวนก่อนนอนทุกคืน แต่ด้วยความที่เมา แกก็จะสวดแบบลิ้นพันกัน สวดแบบขาดขาดหายหายแบบที่ผมได้ยินนั่นแหละครับ มันเหมือนแกยังคงทำในสิ่งที่เคยทำเป็นกิจวัตรตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ หลวงพ่อสมท่านก็เล่าต่ออีกว่า ก่อนหน้าที่ผมจะมา เคยมีพระรูปอื่นมาขอจำพรรษาที่วัดนี้เหมือนกัน แต่ก็ไม่มีใครอยู่ได้เกินอาทิตย์สักรูปครับ โดนหลวงพี่มั่นแกลองของจนต้องย้ายหนีกันไปหมด บางรูปเจอหนักกว่าผมอีก พวกที่เจอหนักๆก็มีพระรูปหนึ่ง แกนอนนอนอยู่กลางดึก แล้วก็รู้สึกเหมือนมีน้ำเย็นๆหยดลงมาใส่หน้า
ครับ และนี่คือสาเหตุที่ทำให้วัดป่าแห่งนี้ไม่มีพระรูปไหนอยู่ได้นะครับ แล้วพี่ทินจะทำอย่างไรต่อไป จะสู้หรือจะหนี ใครเคยมีประสบการณ์ทำนองนี้คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามผีช่องแอร์ของเราไว้ด้วยนะครับ
ตอนแรกแกก็นึกว่าหลังคารั่ว พอลืมตาขึ้น แกก็เห็นครับ หลวงพี่มั่นยืนคร่องตัวแกอยู่บนเตียง แล้วน้ำที่หยดลงมาก็คือน้ำลายที่ยืดยืดเหนียวเหนียวไหลออกมาจากปากของหลวงพี่มั่น ที่กำลังอ้าปากเสยะยิ้มให้แกอยู่ แค่นั้นแหละครับ พระรูปนั้นวิ่งออกจากกุฏิเลย รุ่งเช้าเก็บของย้ายวัดทันที <laughs> แล้วก็มีอีกรูปหนึ่งเจอหลวงพี่มั่นนั่งอยู่ปลายเตียงเลยมานั่งมองหน้าทั้งคืน ไม่พูดไม่จา อย่างนั้นจนสว่าง หลังจากที่ผมได้ฟังเรื่องทั้งหมดจากหลวงพ่อสม ยอมรับเลยครับว่า คืนนั้นผมกลัวมาก นอนไม่หลับเลย ในหัวคิดตลอดเวลาว่า เอ หรือเราควรจะย้ายกลับไปวัดเดิมดี แต่ในใจลึกๆมันก็มีอีกความคิดที่แวบเข้ามาครับ ผมคิดว่า หลวงพี่มั่นแกน่าสงสารนะ แกน่าจะตายไปกับทุกข์ จิตสุดท้ายของแกยังวุ่นวายอยู่กับการเมา ยังผูกติดอยู่กับวัดแห่งนี้ ตอนนั้นในฐานะที่เป็นพระเหมือนกัน ผมควรจะทำอะไรบางอย่างเพื่อช่วยแกให้พ้น ไม่ใช่หนี คืนนั้น ผมก็เลยตัดสินใจทำในสิ่งที่ผมไม่เคยทำมาก่อนครับ ผมลุกขึ้นมาจากที่นอน นั่งขัดสมาธิอยู่กลางห้อง และผมก็เริ่มสวดมนต์ครับ แต่ผมไม่ได้สวดให้ตัวเอง ผมตั้งจิตอธิษฐาน แผ่เมตตาบุญกุศลให้กับดวงวิญญาณของหลวงพี่มั่นครับ ผมสวดไปเรื่อยๆ บทแล้วบทเล่า แล้วในขณะที่ผมกำลังสวดอยู่นั่นแหละครับ ผมได้ยินเสียงคนร้องไห้ครับ เป็นเสียงร้องไห้ที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด ความเสียใจ เสียงมันดังมาจากมุมห้องมืดๆ ผมรู้ทันทีเลยว่า นั่นคือเสียงของหลวงพี่มั่น แกน่าจะรับรู้ได้ถึงบุญกุศลที่ผมกำลังแผ่ไปให้ ผมไม่ได้กลัวนะครับตอนนั้น ผมรู้สึกสงสารแกมากกว่า ผมก็สวดไปต่อเรื่อยๆ จนกระทั่งเสียงร้องไห้นั้น มันก็ค่อยเงียบหายไป เชื่อไหมครับ หลังจากคืนนั้น เหตุการณ์ประหลาดๆทั้งหมดที่ผมเคยเจอ มันหายไปหมดเลยครับ ไม่มีเสียงระฆัง ไม่มีเสียงคนเดิน ไม่มีเสียงสวดมนต์อีกเลย กุฏิของผมกลับมาเงียบสงบ เหมือนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น ผมก็หวังว่าท่านคงจะได้รับส่วนบุญแล้วก็ไปสู่สุคตินะครับ หลังจากนั้นผมก็อยู่ที่วัดนั้นต่อจนครบกำหนดที่ต้องไปสอนหนังสือ ก็ประมาณเดือนกว่าๆครับ ระหว่างนั้นก็ไม่มีเรื่องอะไรมารบกวนอีกเลย
ครับ แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นี้ใช่ไหมครับ เห็นที่พี่ทินเกริ่นไว้ตอนแรกว่าสุดท้ายวัดนี้กลายเป็นวัดร้าง
เรื่องมันมีจุดเปลี่ยนอีกนิดหน่อยครับ คือหลังจากที่ผมสอนหนังสือครบกำหนดแล้ว ผมก็ต้องย้ายกลับไปที่วัดเดิมของผม ผมเข้าไปกราบลาหลวงพ่อสม ท่านก็ดูดีใจนะครับ ที่ผมช่วยทำให้เหตุการณ์ในวัดมันสงบลงได้ แต่แววตาของท่านมันยังคงมีความเศร้าอยู่ พอผมย้ายกลับมาได้ประมาณครึ่งปี ผมได้ข่าวจากชาวบ้านแถวนั้นว่า หลวงพ่อสม ท่านมรณภาพแล้วครับ ท่านแก่มากแล้วก็หลับไปเฉยๆในกุฏิของท่าน แล้วหลังจากที่หลวงพ่อท่านมรณภาพไป ก็ไม่มีพระรูปไหนกล้าย้ายไปเป็นเจ้าอาวาสที่วัดนั้นอีกเลยครับ เพราะชื่อเสียงเรื่องความเฮี้ยนของวัดมันดังไปไกลแล้ว ถึงแม้เรื่องของหลวงที่มั่นจะสงบไปแล้ว แต่ชาวบ้านเขาก็ยังเชื่อกันว่ามันยังมีอยู่ วัดก็เลยค่อยๆทรุดโทรมลงเรื่อยๆ เพราะไม่มีคนดูแล จนสุดท้าย มันก็กลายเป็นวัดร้างไปโดยปริยายครับ
เป็นบทสรุปที่น่าใจหายเหมือนกันนะครับ ทั้งๆที่มันน่าจะจบลงด้วยดีแล้ว
ครับ แต่เรื่องที่มันพีคกว่าครับที่ผมมารู้ทีหลังเลย มันคือความจริงเกี่ยวกับหลวงพ่อสมครับ
ความจริงอะไรครับพี่
ผมมารู้จากชาวบ้านเก่าๆที่นั่นครับ เขากระซิบเล่าให้ผมฟังว่า จริงๆแล้วหลวงพี่มั่น พระขี้เมาที่ตกบันไดตาย คือลูกชายแท้ๆของหลวงพ่อสมครับ
ฮะ จริงเหรอพี่
จริงครับ คือสมัยที่หลวงพ่อสมท่านยังเป็นฆราวาส ท่านมีภรรยา มีลูกชายหนึ่งคน แต่ต่อมาภรรยาท่านเสีย ท่านเลยเสียใจมาก เลยตัดสินใจออกบวช ส่วนลูกชายก็ไปอยู่กับญาติ แต่ลูกชายแกก็เกเร ติดเพื่อน ติดเหล้า จนไปก่อคดีแล้วก็หนีมา ขอพึ่งใบบุญพ่อ ก็คือมาขอบวชอยู่ที่วัดกับหลวงพ่อสมนี่แหละครับ ที่ผ่านมาที่หลวงพ่อสมท่านอดทนอยู่กับวิญญาณของหลวงพี่มั่นได้ ทนอยู่กับความเฮี้ยนของวัดได้รูปเดียว ก็เพราะว่าท่านอยู่เพื่อเฝ้าลูกชายของท่านนั่นเองครับ ท่านคงจะรู้สึกผิดอะไรบางอย่างที่ดูแลลูกได้ไม่ดีพอ จนทำให้เขาต้องมาจบชีวิตลงแบบนี้ ท่านเลยยอมทนทุกข์ทรมานอยู่กับวิญญาณลูกชาย จนกระทั่งวาระสุดท้ายของชีวิตท่านเองครับ
เป็นเรื่องที่ ทั้งน่ากลัวแล้วก็น่าเศร้านะครับ มันบีบหัวใจมากเลยครับพี่ทิน มันเป็นความรักของพ่อที่มีต่อลูกจริงๆ
ครับ พอผมได้รู้ความจริงข้อนี้ ผมก็เข้าใจเลย แววตาที่เศร้าสอยของหลวงพ่อคำพูดของท่านที่บอกว่า เขาคงมาทักทาย ทุกอย่างมันประติดประต่อกันหมดเลย เรื่องนี้มันก็เลยเป็นทั้งเรื่องผี แล้วก็สอนใจผมมาจนถึงทุกวันนี้ครับ
เป็นบทเรียนที่ลึกซึ้งมากครับ วันนี้ต้องขอบคุณพี่ทินมากนะครับ ที่นำเรื่องราวที่หาไม่ได้จากที่ไหนมาแบ่งปันให้ชาวผีช่องแอร์ได้ฟังกัน
เจริญพรโยมเจต อาตมา ผมก็ดีใจครับที่ได้มาเล่า ก็อยากจะฝากไว้เป็นข้อคิดว่า ทุกการกระทำมันมีผลตามมาเสมอ และความรักของพ่อแม่นั้นยิ่งใหญ่ ไม่ว่าลูกจะเป็นยังไง ท่านก็ยังคงรักและเป็นห่วงเราเสมอ แม้กระทั่งในวันที่ท่านหรือเราไม่ได้อยู่บนโลกนี้แล้วก็ตามครับ
ปิดท้ายได้ยอดเยี่ยมมากครับพี่ อย่าลืมนะครับ หากชื่นชอบคอนเทนต์ของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราผลิตผลงานต่อไปด้วยนะครับ